น้ำยาดีในวัย สี่สิบสอง ปีเมียอดีตนักร้องดังคลอดลูกชายคนที่สองแล้วจ้า ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อลูกสองอย่าง เต๋า ดรากอนไฟท์แพรวเมื่อวันที่ สิบ เดือนมีนาคมที่ผ่านมาภรรยาได้คลอดลูกชายคนที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเต๋าได้โพสต์ภาพครอบครัว พร้อมเขียนเอเคปชั่นว่า Welcome to the world น้องสายลม หรือเด็กชาย ออคิลา อัดกฤษคลอดวันที่ สิบ เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามฤกษ์ ม โรงพยาบาล สมิติเวช สุขุมวิท ขอขอบพระคุณ คุณหมอสิริธร คุณหมอปุญญาชา คุณหมอรวงพึ่ง รวมถึงทีมพยาบาลในห้องผ่าตัด และทีมเนอร์เซอรี่ทุกคนนะคะ ที่ดูแลครอบครัวเราเป็นอย่างดี แข็งแรง ปลอดภัย ทั้งคุณแม่และคุณลูกครับ